สวัสดีครับผมครับวันนี้เราก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับมาเพราะตอนนั้นเวลาตอนนี้ ทำคลิปได้ครั้งละไม่เท่าไรเองโดนตัดนะครับก็คงจะเป็นเพราะ ว่าเป็นกล้อง แรมน้อยอะไรเงี้ยนะครับก็เลยต้องทำเป็นอีก คลิปหนึ่งนะครับ คราวนี้เราก็มาต่อกันนะครับเรามาชมต่อนะครับว่ามีดหลวงพ่อกันนั้น เล่นง่ายจบง่ายนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับแต่เราศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ เมื่อเรามีความรู้ขั้นพื้นฐานแล้วนะครับเราจะไม่โดนเก๊นะครับ ถ้าเราเปิดใจนะครับ <laughs> ถ้าเราเปิดใจเนี่ยนะครับคือมีดของหลวงพ่อกันนั้นนะครับที่ผมเน้นย้ำก็คือใบเหล็กขาวนะครับต้องมีสนิมปะทุอย่างเงี้ยนะครับที่ผมเน้นย้ำนะครับ ว่าต้องมีนะครับต้องมีนะครับ ถ้าเกิดไม่มีสนิมปะทุก็จะเป็นใบเลดนะครับส่วนตัวผมเรียกนะครับก็จะเป็นใบเลดแต่ตัวผมเรียกใบนี้ก็จะเรียกใบเหล็กขาวนี่นะครับเนี่ยจะมีสนิมปะทุแบบนี้นะครับ เนี่ย นะครับ เพราะใบเหล็กขาวจะมีเฉพาะมีด เอาง่ายๆก็คือที่จะมีสนิมปะทุนะครับก็จะมีเฉพาะ ใบมีดของหลวงพ่อกันเท่านั้นนะครับนะครับส่วนเรื่องการแทงสันปะหมอนั้น นะครับ สันปะหมอนั้นมีหลายอย่างนะครับนี่แบบเรียบไป ไม่ซูมอีก <laughs> เนี่ยแบบเรียบไปก็มีนะครับนี่แบบเรียบไปครับแล้วก็มาแทงสันปะหมอเนี่ยนะครับแทงสันปะหมอตรงนี้นะครับ slope บางคนก็จะเรียกแทง slope นี่แหละครับแต่ ภาษามีดจะเรียกว่าสันปะหมอนี่นะครับจะแทง slope ลงไปอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสันนะครับเรียกสันปะหมอตรงนี้ก็จะแบนราบนี้ก็มีนะครับแล้วก็จะมีตั้งแต่แทงตั้งแต่ โคนไปเลยก็มีนะครับ แทงตั้งแต่โคนเป็นสันปะหมอไปเลยก็มีนี่นะครับอย่างเล่มเล็กนี่นะครับ อย่างเล่มเล็กด้ามงาฝักงาเล่มนี้นะครับ กล้องก็ไม่ซูมให้นี่นะครับนี่แทงสันปะหมอตั้งแต่ยาวนี่ไปหาปลายเลยนะครับเนี่ยแบบนี้ก็มีนะครับตรงนี้ไม่ได้เป็นข้อยุตินะครับตรงนี้ไม่ได้เป็นข้อยุติว่า เก๊แท้นะครับตรงนี้แล้วแต่ช่างท่านจะแทงเป็น สันปะหมอตั้งแต่ โคนไปหรือว่า ไปแทง slope เอาตรงปลายเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ช่างนะครับอันนี้อยู่ที่ช่างแต่ ความ ที่เราต้องดู นะครับ เราต้องดูใบเหล็กขาวนะต้องมีสนิมปะทุอย่างนี้นะครับ <coughs> แล้วดูการเข้าข้างเข้ากันนี่ก็สำคัญนะครับอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนี่นะครับเพราะการเข้าข้างเข้ากันนั้น ก็จะต้อง เรียบร้อยนะครับต้องเรียบร้อยต้องไม่มีข้างเลอะแต่ต้องไม่มี รูโบจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็มีส่วนในการดูเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ ที่สำคัญมากที่สุดก็คือ จะถอดใบ เหล็กขาวออกแล้วเอาใบมีดเก๊ เหล็กดำเข้ามาใส่แล้วขายเป็นหลวงพ่อเดิมนี่อันนี้คือน่ากลัวที่สุดนะครับถ้าเกิดเราไปเจอด้ามงาที่เก่า อย่างหลวงพ่อกันเนี่ยนะครับเนี่ยหลวงพ่อกันยุคต้นๆอย่างเงี้ยที่เจ้าของใช้มาคลาสสิกอย่างเงี้ยนะครับก็จะส่วนใหญ่ก็จะถูกไปถอดนะครับจะถูกไปถอดซึ่งทำให้มีดหลวงพ่อกันนั้น หายากขึ้นนะครับ อันนี้ก็มีส่วนเหมือนกันนะครับแล้วก็แต่ที่เรารู้กันเลยก็คือ สามารถดูตัวแหน่ได้นะครับ สามารถดูตัวแหน่ตัวนี้ได้เส้นแหน่เนี่ยสามารถบอกเราได้นะครับ แต่หลวงพ่อเดิมตัวจริงตัวแท้57ก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีมีนะครับมี นะครับส่วนใหญ่จึงนิยมใช้แหนของหลวงพ่อกันที่เป็น57เนี่ยไปถอดนะครับ นี่นะครับ เล่มนี้ ผมจึงได้ต้องไปขอซื้อ กับ คุณพี่เขากลับคืนมานะครับเพื่อ เอามาทำเป็น คลิปให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับนี่เราพยายามลงทุน <laughs> นะครับเราพยายามลงทุนทุกอย่างนะครับเพื่อพี่ๆน้องๆทั้งนั้นนะครับ นี่นะดูความเก่าอย่างเงี้ย เนื้อไม้อย่างนี้นะครับ เป็นอะไรที่คลาสสิกนะครับที่คลาสสิก คราวนี้ มีหลายท่านถามว่า มีดหลวงพ่อกันทำไม เงิน ถึง สีไม่ค่อยจะเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่เฉพาะหลวงพ่อกันนะครับหลวงพ่อเดิมก็เป็นนะครับหลวงพ่อเดิมก็เป็นนะครับ ที่เป็นเส้นนี้ที่เป็นเช่นนี้ <laughs> จะชัดหน่อยที่เป็นเช่นนี้เพราะว่านะครับเพราะว่า มีดแต่ละเล่มนั้นถูกใช้งานถูกการพกการเหน็บการ ติดตัวเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับทุกคนต่างบางคนก็ทำไร่ทำนาบางคนก็เข้าป่าบางคนก็อยู่ในเมืองอะไรเงี้ย การที่แหนสีผิวผิดกันไปอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับเนี่ยสีผิวผิดกันไปเนี่ย เกิดจาก เหงื่อของคนเรานะครับซึ่งมีทั้งเหงื่อ เค็มและเหงื่อเปรี้ยวนะครับนะคือเราต้องสังเกตตัวเราด้วยว่า คนเราเนี้ย คนเรา เพราะทุกท่านเนี่ยจะมีเหือเค็มและเหือเปรี้ยวไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็เหือเปรี้ยว บางคนก็เหือเค็มเนี่ยนะครับอย่างเรารู้ได้ยังไงก็รู้จากเหือเปรี้ยวเนี่ยจะกัดพวกเงินเนี่ยให้ขาว ส่วนเหือเค็มจะทำให้ดำเนี่ยอย่างนี้นะครับ ส่วนเล่มนี้นี่เรามีข้อสังเกตสันนิษฐานให้ดูนี่อย่างนี้เล่มนี้ อย่างเล่มนี้เจ้าของเดิมเราสันนิษฐานว่าเป็นคนเหือเค็มนะครับเพราะ สนิมขึ้นนะครับเพราะสนิมขึ้นเขลอะอย่างเงี้ยทำให้เรารู้ได้ว่าอ๋อเจ้าของเดิมคนนี้เป็นคนเหือเค็มนะครับแล้วคนเนี้ยเป็นคนเหือเปรี้ยวนี่เห็นไหมครับ เนี่ยสีมันก็เลยต่างกันครับที่ต่างกันเนี่ยไม่ได้ต่างเพราะว่า อะไรนะครับเราต้องเข้าใจ เหตุผลด้วยว่าที่ต่างกันเนี่ยเพราะ คนเรานั้นมีทั้งเหือเค็มและเหือเปรี้ยวนะครับเหือของคนเราเนี่ยนะครับอันนี้ก็ต้องอิงวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วย <laughs> นะครับ เพราะว่าเราต้องดูตามความเป็นจริงนะครับตามความเป็นจริงนี่นะครับ ดูเล่มนี้เล่มนี้สักหน่อย นี่นะครับเนี่ยดูความช้ำ <laughs> ถ้าเกิดเราเรียกก็เรียกคลาสสิกนะครับเนี่ย ว่าใช้แบบสมบุกสมบันมากนะครับ สมบุกสมบันมากนะครับเดินทางไปอยู่อังกฤษคงจะหลายปีนะครับ <laughs> กว่าเราจะได้ นิมนต์กลับมานะครับกลับมาก็ มาอยู่กับผมได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆก็พี่แก ขอไปบูชาที่กรุงเทพนะครับ นี่ก็เลยต้องตามกลับไปขอซื้อคืน <laughs> นะครับเพราะหลงไหลในความคลาสสิกเล่มนี้มากนะครับ แล้วด้วยเหตุที่ คนสมัยโบราณเห็นไหมครับไม่มีกาวก็ใช้ตะปูเนี่ยหัวตะปูเนี่ยตอก ให้ แหนมเนี่ยให้ปอกเนี่ย เข้าไปเกาะกับเนื้อไม้เพื่อป้องกันการหลุดหายนะครับเนี่ย เพื่อป้องกันการหลุดหายเห็นไหมครับ ขนาด เล่มขนาดตอกไว้อย่างนี้ตรงนี้ยังหายไปหนึ่งข้อเลยครับ <laughs> นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับนี่ก็จะได้เวลาอีกนะครับใกล้เวลาจะหมดเวลาแล้วก็ คงจะ ต้องยุติไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆท่านใดที่สนใจมีข้อข้องใจก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับที่ทาง หมายเลขโทรศัพท์หรือว่าทางไลน์นะครับ ก็ใช้ไลน์นี้แหละครับ 0896416265 นะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆท่านใดที่จะร่วมเป็นสปอนเซอร์นะครับก็สแกน QR code ได้ที่มุมขวามือได้นะครับอันนี้แล้วแต่ท่านจะช่วย สนับสนุนนะครับเป็นสปอนเซอร์ร่วมกันนะครับสำหรับ คลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะได้รับความรู้กันมากก็น้อยนะครับสำหรับผม ก็จะพยายามเสาะหามา เพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอยุติไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้านะครับเราก็จะมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมถุงเงินพิมพ์หนูครับ